กลับมาแล้วกลับมาแล้ว กลับมาแล้ว <laughs> สงสัยทำนายอนาคตเยอะเกิน <laughs> โดนสั่งยิงครับ <laughs> สงสัยทำนายอนาคตเยอะไปครับ โดนโดนโดนเดฟรายงาน ใช่ เออลงสงสัยแบบ ไอ้เฮียนี่แม่งเป็น spy หรือเปล่าเนี่ย มันแอบแบบ มันแอบส่อง <laughs> แอบส่องอนาคตกูไปเนี่ย เออ รู้ได้ไงว่าแผนการตลาดกูจะเป็นอย่างงี้ อะไรไลฟ์เป็นอะไร มัน มันขัดข้องเฉยๆครับ ไม่มีอะไร มันมีปัญหาตั้งแต่ก่อน stream แล้ว ใช่ มันแปลกๆ ตั้งแต่ก่อน stream แล้ว มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ คือแบบบางทีมันก็ยิงไม่ได้ มันก็อะไรไม่ได้ครับ ไม่ ไม่ใช่มีปัญหาอะไรมากมายครับ ไม่โดน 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 โดนหรือโดนวะ แป๊บนึงเช็คก่อน <laughs> เดี๋ยวเช็คก่อน เดี๋ยวเช็คก่อน น่า น่าจะไม่โดนอะไรหรอก เออ ไม่โดนอะไรหรอก โชหียังแค่เหลืองเลยปะโถ ไม่มี ไม่มี ไม่โดน ไม่โดน อ่า ไม่โดน ไม่โดนครับ ไม่โดน ไม่โดนอะไร ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาอะไรครับ <laughs> ไม่มีปัญหาอะไรครับ ไม่มี ไม่มี สบายใจได้ อ่ะ มาเล่าต่อ คือตัว ตัวของไอรีนเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่าเห็น เห็นแก่ คนรอบข้างก่อน จะเป็นห่วงคนรอบข้างก่อนตัวเอง แล้วก็ไม่ชอบให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในกรอบ ไม่ชอบให้ตัวเองอ่ะ เอ่อ อยู่ อยู่ใต้ บังคับบัญชาใครมากนัก ใช่ แต่ก็ต้องทำตามเมื่อจำเป็นที่ต้องทำ อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่จะเห็น เห็นอกเห็นใจคนอื่นเสมอ มีแต่ energy บวกให้ ทุกคน ทุกคนเลยนะ ไม่ใช่แค่เรานะ ไม่ใช่แค่เรา เพราะว่าส่วนหนึ่งอะ ตัวของไอรินอะ เป็นนักร้องด้วย ใช่ ไอรินนี่เป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงมากๆเลยนะ ใน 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 ในเนื้อเรื่องอะ คือเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงอะ ถ้าให้เทียบอะ ผมด่าเน็ต <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ เป็นที่เซิร์ฟเวอร์ของ YouTube หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจครับ ตัวไอรินน่ะเป็นนักร้องด้วย เป็นนักร้อง แล้วก็มีงานอีเวนต์ มีอะไรตลอด ก็ให้ ให้นึกภาพแบบคุณนึกภาพเหมือนพวก อ่า ลิซ่า หรือ อ่า นักร้องดังๆ ประมาณนั้นเลยครับ คือแบบใครๆก็รู้จัก ใช่ ขนาดคนที่แบบ คนที่แบบไม่กรี๊ดกราดนักร้องดาราอย่างคาทิล่า ยัง ยังแบบ ยังรู้สึกตื่นเต้นที่ได้ ที่ได้เห็นน่ะ เออ ยังรู้สึกตื่นเต้นที่ ที่ได้เห็นไอรินน่ะ งานวันเกิดลูปอะ ลูป ให้ ให้ไปร้องเพลงในวังอะ เออ ก็โด่งดังขนาดนั้นแหละ ต่อมา ฟีนิกซ์ ฟีนิกซ์เนี่ยเป็นคนที่ เอ่อ ดูเหมือนจะเป็นเด็กนะ เออ รวยแต่เปย์ เปย์ เปย์แฟนหมด <laughs> แต่นี่ นี่พูดถึงนิสัย นี่พูดถึงนิสัยไง ไม่ได้ ไม่ได้พูดถึงแบบนิสัยแบบตอนเป็นแฟนแล้ว แต่นิสัยแบบโดยรวม อะไรนะ เอรอสมันจริงใจไหมพี่ ในมุมมองของพี่ มันก็จริงใจนะ มันก็รักทุกคนจริงๆนะ เอาเข้าจริงๆอ่ะ เอรอสมันก็รักทุกคนจริงๆนะ เออ มันรักทุกคนจริงๆ อืม เราอาจจะดูเหมือนมันไม่ ไม่ค่อยรักใคร แต่มันเป็นห่วงแล้วก็ห่วงทุกคนเลย ใช่ เป็นห่วงแล้วก็ห่วงทุกคนเลย อืม ตัวของฟีนิกซ์เนี่ย เราอาจจะมองว่าเหมือนเป็นเด็ก แล้วก็ เอ่อ เป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจ ใช่ครับ ฟีนิกซ์เป็นแบบนั้นครับ ฟีนิกซ์จะ จะ จะค่อนข้างเป็นเด็กเอาแต่ใจประมาณนั้น หรือว่ามันแค่อาหวัง หรือมัน หรือมันแค่ไม่ใช่หรอมั้ง มันจะเป็นแค่อาหวังได้ไงอ่ะ อาหวังไม่ได้เยเด้อ อาหวังไม่ได้เยนะ ไม่ใช่แล้ว อาหวังไม่ใช่ ไม่ได้เยนะ มันไกลกว่าคำว่าอาหวังไปแล้ว <laughs> ไม่งั้นมันสร้างฮาเร็มไม่ได้หรอก อาหวังได้แค่หวังนะ ไม่ได้เยนะ ฟีนิกซ์เนี่ยค่อนข้างจะเป็นเด็กเอาแต่ใจครับ แต่ว่าถามว่าอายุเยอะไหม อายุเยอะแล้วนะฟีนิกซ์อะ ฟีนิกซ์อายุเยอะแล้วนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ เอ่อ ฟีนิกซ์เป็นโรค เป็น อาหวังแขนก็ไม่ใช่อาหวังแขนก็ไม่ได้จับ เออไอ้นี่อย่าเรียกว่าจับแขนนะจับนมจับอะไร ก็มีพลังโกงอ่ะ เฮ้ยแต่แต่ว่าไม่รู้สิไม่หรอกทุกคนน่ะมันมันมีมันมีไอ้นี่อยู่ในตัวด้วยไงมีเทพธิดาอยู่ในตัวก็คือเป็น เป็น ก็เคยเป็นอดีตเมียทั้งนั้นน่ะมันก็แบบเหมือนกับเทพธิดาในตัวมันก็โหยหาผัวตัวเองอะอะไรประมาณนั้น ดีไม่เอา ช่างมัน ช่างมัน ปล่อยไปเออเด็ก ช่างมัน ไม่ได้วิ่งผ่าน เออ